คุณหญิงอลิสาวมราชพิทักษ์ทายาทเพียงคนเดียวของอาณาจักรเฮมราชกรุ๊ปมูลค่านับหมื่นล้านบาท เคยคิดว่าคำถามนี้ไร้สาระสิ้นดีสำหรับเธอทุกอย่าง มีราคาที่ต้องจ่าย และเธอก็พร้อมจะจ่ายเสมอ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าแอร์เมสใบใหม่ล่าสุดเพชรเม็ดงามจากคาเทีย หรือแม้กระทั่งความภักดีจากบริวารรอบกายคฤหาสน์หรูริมแม่น้ำเจ้าพระยา บนเนื้อที่กว่า10 ไร่ คือปราการส่วนตัวของเธอ ทุกเช้าแสงแดดอ่อนนอน จะสาดส่องผ่านกระจกบานสูงจดเพดาน ปลุกให้หญิงสาววัย30ต้น ลืมตาขึ้นบนเตียงคิงไซส์ที่สั่งทำพิเศษผ้าม่านใหม่ สีงาช้างเลื่อนเปิดอัตโนมัติ เผยให้เธอเห็นทัศนียภาพงดงามของมหานครที่ไม่เคยหลับไหล แต่สำหรับลิสาวมันเป็นเพียงภาพซ้ำซากที่เธอเห็นจนชินตาเช้านี้ก็เช่นกัน หลังจากเสร็จสิ้น กิจวัตรส่วนตัวที่กินเวลาร่วมชั่วโมงครึ่ง ตั้งแต่การแช่น้ำนมผสมกลีบกุหลาบ ไปจนถึงการเลือกสอดเสื้อผ้าจากห้องเสื้อผ้าขนาดเท่าคอนโดมิเนียม อลิซาก็ก้าวลงมายังห้องอาหารเช้าด้วยชุดเดรสผ้าใหม่ สั่งตัดจากปารีสซอยคอเพชเรียบรูทอประกายลับกับต่างหูเข้าชุดกลิ่นน้ำหอมราคาแพงฟุ้งกระจายบามทุกย่างก้าว กาแฟค่ะ คุณหญิงสาวใช้ในชุดยูนิฟอร์มสีครีมโค้งคำนับ วางถ้วยกาแฟเข้าบดส่งตรงจากเอธิโอเปีย ลงตรงหน้าอย่างนอบน้อมอลิซา เพียงพยักหน้ารับเบาๆดวงตาคมเฉี่ยว ภายใต้กรอบแว่นกันแดด ชาแนลไล่อ่านข่าวธุรกิจบน iPad รุ่นล่าสุด เสียงส้นสูงแหลมปรี๊ดของรองเท้าจิมมี่ ชูกระทบพื้นหินอ่อน ขัดมันดัง เป็นจังหวะขณะเธอลุกขึ้น เมื่อรถยนต์โรลรอยสีดำสนิท เคลื่อนมาจอดเทียบหน้าประตูใหญ่ วันนี้มีประชุมบอร์ดตอน10 โมงเช้านะคะคุณหญิง แล้วก็มีนัดทานอาหารกลางวันกับคุณวิชัยจากวีรพัฒน์กรุ๊ปตอนบ่ายโมงครึ่งค่ะ เลขานุการส่วนตัวรายงานตารางงานขณะเปิดประตูรถให้ชีวิตของอลิสาหมุนวนอยู่กับตัวเลขผลกำไร และการรักษาภาพลักษณ์อันสมบูรณ์แบบ ความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างส่วนใหญ่ ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อน แม้กระทั่งในงานเลี้ยงสังคมหรูหราที่เธอต้องปรากฏตัวเป็นประจำ บทสนทนาก็มีแต่เรื่องธุรกิจการลงทุน หรือการอวดอ้างความมั่งคั่งชายหนุ่มที่เข้ามาในชีวิตเธอก็ไม่ต่างกัน พวกเขามองเธอเป็น คุณหญิงอลิสาถ้วยรางวัลที่ใครเกรงก็อยากครอบครอง ไม่ใช่อลิสา ผู้หญิงคนหนึ่งที่ซ่อนความรู้สึกโดดเดี่ยวไว้ ภายใต้เปลือกนอกที่แข็งกร้าว ค่ำคืนหนึ่งในงานเปิดตัวเครื่องเพจคอลเลกชันใหม่ อลิสาวในชุดราตรีเกาอกสีแดงพลึงเป็นจุดสนใจของทุกคน แสงแฟลชจากกล้องนักข่าว กระทบกับสร้อยเพชรบนคอรองจนพรางพรายเธอยิ้มอย่างมืออาชีพ ตอบคำถามนักข่าวอย่างฉะฉาน แต่ใจกลับรู้สึกเบื่อหน่ายอย่างสุดขีด อีกแล้วสินะ พวกหน้ากาก เธอคิดในใจขณะปรายตามองเหล่าโฮสที่กำลังหัวเราะเสียงดังกับมุกตลกฝืดตืดของพิธีกร คุณหญิงอลิซาครับ เสียงทุ้มเรียกให้เธอหันไปมองชายหนุ่มหน้าตาธรรมดาคนหนึ่งในชุดสูทเช่าราคาถูกยืนอยู่ตรงหน้า เขาคือก่อน นักข่าวจากนิตยสารออนไลน์เล็กๆ ที่ไม่มีใครรู้จัก มีอะไรคะ อลิซาถามเสียงเรียบพยายามซ่อนความรำคาญที่ถูกขัดจังหวะความคิด คือ ผมอยากจะขอสัมภาษณ์คุณหญิง เกี่ยวกับมุมมองการทำธุรกิจของคนรุ่นใหม่นะครับ ก่อนพูดตะกุกตักเล็กน้อย เหงื่อซึมบนหน้าผากลิซาเลอะคิ้วเล็กน้อย ปกติฉันไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อเล็กนะคะ เธอตอบตามความเคยชิน แต่แล้วบางอย่างในแววตาที่ดูซื่อและท่าทางเจียมเนื้อเจียมตัวของเขาก็ทำให้เธอเปลี่ยนใจ แต่เอาเถอะค่ะ ให้เวลาคุณ5 นาที นั่นคือจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นของหน้ากากอีกชิ้น ที่อลิสาไม่เคยคาดคิดว่ามันจะแนบเนียนและอันตราย ถึงเพียงนี้บทสนทนาสั้นๆในวันนั้นนำไปสู่การติดต่อกันอีกหลายครั้ง ก่อนมักจะหาเรื่องมาพูดคุยกับอลิซาเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานอดิเรกที่เธอไม่เคยมีเวลาทำหรือเรื่องสัพเพเหระที่ทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลายอย่างประหลาด เขาไม่เคยเรียกร้องอะไร ไม่เคยพูดถึงเรื่องผลประโยชน์มีแต่รอยยิ้มซื่อและคำพูดให้กำลังใจ คุณหญิงดูเหนื่อยจ้อยนะครับ พักผ่อนบ้างสิครับ ก่อนพูดขึ้นในบ่ายวันหนึ่งที่เขานัดเจอเธอที่ร้านกาแฟเล็กๆ แถวชานเมือง ซึ่งเป็นร้านที่อลิสาไม่เคยคิดจะเหยียบย่างเข้าไป เขายื่นแก้วชามะนาวเย็นตีนให้เธอ ผมว่าบางทีความสุขมันก็อยู่ในเรื่องง่ายๆ แบบนี้นะครับ อลิสามองแก้วชามะนาวในมือ สลับกับใบหน้าเปื้อนยิ้มของกนในโลกของเธอที่ทุกอย่างต้องดีที่สุด และแพงที่สุด คำพูดและความเรียบง่ายของเขาเหมือนสายลมเย็นที่พัดผ่านเข้ามา มันทำให้เธอรู้สึก ขอบคุณนะคะคุณโกน เธอยิ้มบางนาน เป็นรอยยิ้มที่ออกมาจากใจจริงๆ ครั้งแรกในรอบหลายปี คุณตาเดช อดีตประธานเมราชกรุ๊ปผู้ชาญฉลาด และมองคนทะลุปรุโปร่งสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของหลานสาวคนเดียวมาได้สักพักแล้ว แล้วอลิสาดูสดใสขึ้น หัวเราะง่ายขึ้น และที่สำคัญคือ เธอเริ่มพูดถึงผู้ชายธรรมดา คนหนึ่งบ่อยขึ้นจนผิดสังเกต อลิส ไอ้หนุ่มที่ชื่อกรอะไรนั้น มันเป็นใครกันแน่ คุณตาเดชเอถามขึ้นในบ่ายวันอาทิตย์ที่อลิสาแวะมาเยี่ยมที่บ้านพัก ริมแม่น้ำอันเงียบสงบของท่าน ก็เป็นนักข่าวค่ะ คุณตา เขาก็เป็นคนดีนะคะ เรียบง่ายไม่เหมือนคนอื่นที่อลิสเคยเจอ อลิซาตอบเสียงอ่อยพวงแก้มขึ้นสีละเรื่อ คุณตาเดชมองหน้าหลานสาวนิ่ง ความเรียบง่ายบางทีมันก็เป็นหน้ากากที่ดีที่สุดนะ อลิส ตาไม่อยากให้เรามองคนแค่เปลือกนอก ไม่ว่าเปลือกนั้นมันจะหรูหราหรือซอมซ่อแค่ไหนก็ตาม คำพูดของคุณตาเหมือนก้อนหินที่โยนลงในบ่อน้ำนิ่ง ในใจลิสาวเธอเริ่มคิด แต่ความรู้สึกดีที่เธอมีให้ก่อน มันก็แรงกล้าวเกินกว่าจะปัดเป่าความสงสัยเล็กๆนั้นทิ้งไปได้ ก่อนเริ่มเข้ามามีบทบาทในชีวิตลิซามากขึ้นเรื่อยๆ เขาเป็นที่ปรึกษาในเรื่องที่เธอไม่เคยกล้าปรึกษาใคร เป็นเพื่อนคุยในยามที่เธอเหงา และเป็นคนที่ทำให้เธอหัวเราะได้ โดยไม่ต้องเสแสร้ง วันหนึ่งก่อนเล่าให้อลิซาฟังถึงความฝัน ของเขา เขาอยากจะเปิดร้านกาแฟเล็กๆ บรรยากาศอบอุ่นเป็นของตัวเอง แต่ยังขาดเงินทุนอยู่จำนวนหนึ่ง ผมไม่อยากรบกวนคุณหญิงเลยนะครับ แต่ผมแค่อยากจะเล่าให้ฟังเฉยๆ ก่อนพูดด้วยน้ำเสียงละห้อย แววตาเต็มไปด้วยความหวัง ด้วยความเชื่อใจและอยากจะสนับสนุน คนดี ที่สู้ชีวิต อลิซาจึงตัดสินใจมอบเงินทุนก้อนหนึ่งให้ก่อนไปโดยลังเล ถือว่าฉันร่วมลงทุนด้วยก็แล้วกันนะคะ เธอบอกเขาด้วยรอยยิ้ม ขอบคุณครับ คุณหญิง ขอบคุณจริงๆ ผมสัญญาว่าจะไม่ทำให้คุณหญิงผิดหวัง ก่อนจับมืออลิซาไว้แน่น แววตาของเขาทอประกายบางอย่างที่อลิซาในตอนนั้นไม่ได้สังเกตเห็น ร้านกาแฟ สานฝันของกรเปิดตัวขึ้นอย่างเรียบง่าย แต่ดูอบอุ่น อลิซาไปร่วมแสดงความยินดีด้วยตัวเอง เธอมองดูกลที่กำลังต้อนรับลูกค้า ด้วยรอยยิ้ม อย่างมีความสุข แล้วรู้สึกอิ่มเอมใจ นี่สิ ความสุขที่แท้จริง มันไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชีธนาคาร แต่แล้ว ฟองสบู่แห่งความสุขก็เริ่มปรากฏลอยร้าวแผ่ว เพื่อนสนิทของอลิสาวที่ทำงานในแวดวงสื่อสารมวลชน เริ่มได้ยินข่าวลือแปลกแตนเกี่ยวกับโกนอลิสแกแน่ใจนะว่านายโกนอะไรของแกนะ มันโปรไฟล์คลีนจริงๆ ฉันได้ยินมาว่าเมื่อก่อนเขาเคยพัวพันกับ คดีฉ้อโกงเล็กน้อยด้วยนะ แต่เรื่องมันเงียบไป อลิซาหัวเราะเบาๆ แกก็คิดมากไปนะแพลว ก่อนเขาไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก ถึงแม้ปากจะพูดอย่างนั้น แต่ในใจของอลิซาก็เริ่มมีเมล็ดพันธุ์แห่งความสงสัยอย่างรากลึกลงไป เธอเริ่มสังเกตเห็นรายละเอียดเล็กน้อยที่ไม่สมเหตุสมผลก่อนที่อ้างว่าไม่เคยรู้จักของแบรนด์เนมกับเลือกไวน์ราคาแพงได้อย่างถูกต้อง ในงานเลี้ยงที่เธอพาเขาไปด้วย ก่อนที่บอกว่าไม่ชอบความวุ่นวายกลับดูกลมกลืนกับงานสังคมได้อย่างไม่น่าเชื่อ คำพูดบางอย่างของเขาที่เคยฟังดูจริงใจ เริ่มแฝงนัยยะแปะประแทกความสงสัยนั้นกัดกินหัวใจอลิสาจนเธอทนไม่ไหวในที่สุด เธอก็ตัดสินใจทำในสิ่งที่เธอไม่เคยคิดจะทำมาก่อน จ้างนักสืบเอกชน สิ่งที่นักสืบนำกลับมารายงานทำให้อลิสาแทบทรุด ก่อนชายหนุ่มผู้แสนดีและเรียบง่ายคนนั้น แท้จริงแล้วคือนายกรวิทย์แสงอรุณ นักต้มตุ๋นมืออาชีพที่มีประวัติโชนในการหลอกลวงหญิงสาวผู้มั่งคั่งมาแล้วหลายรายร้านกาแฟสานฝันก็เป็นเพียงฉากหนึ่งที่เขาสร้างขึ้นด้วยเงินของเธอ รูปถ่ายแม่ที่ป่วย ในกระเป๋าสตางค์เก่าปางของเขาก็เป็นรูปของนักแสดงประกอบที่เขาจ้างมา ความฝัน ความหวัง ความจริงใจ ทุกอย่างเป็นเรื่องโกหกโลกทั้งใบของอลิสาพังลายลงในพริบตาน้ำตาที่ไม่เคยไหลรินให้ใครเห็นมานาน อาบแก้ม เน้นหัวใจที่เคยเย็นชากลับเจ็บปวดรวดร้าวเหมือนถูกมีดกรีดซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณตาเดชกอดหลานสาวไว้แน่น เมื่อเธอร้องไห้จนตัวโยนอยู่ในอ้อมแขนของท่าน คนเรามันต้องเจ็บบ้างถึงจะจำนะอลิส ถือซะว่าเป็นบทเรียนราคาแพงที่สุดในชีวิตก็แล้วกัน การเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายระหว่างอลิสากับกอนเกิดขึ้นที่ร้านกาแฟสานฝันที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังของเธอ อลิสาในวันนี้ดูเยือกเย็นและแข็งแกร่งกว่าเดิม เธอยื่นแฟ้มเอกสารหลักฐานทั้งหมดให้กรดู ฉันให้โอกาสคุณอธิบายเป็นครั้งสุดท้ายนะ กรวิทย์กรหน้าซีดเผือดเมื่อเห็นหลักฐานมัดตัวแน่นหนา หน้ากากคนดีที่เขาสวมใส่มานานถูกกระชากออกอย่างไร้ชิ้นดี เขาทรุดตัวลงคุกเข่าอ้อนวอนขอความเห็นใจจากอลิสา แต่แววตาของเธอในตอนนี้มีแต่ความว่างเปล่าและความสมเพช สิ่งที่คุณทำมันไม่ใช่แค่หลอกเอาเงินฉันนะกรุย แต่มันคือการทำลายความเชื่อใจ ความรู้สึกดีๆที่ฉันเคยมีให้คุณ อลิสาพูดเสียงเรียบ แต่แฝงไปด้วยความเจ็บปวด บทเรียนนี้มันแพงมากก็จริง แต่ฉันก็ต้องขอบคุณคุณนะ ที่ทำให้ฉันตาสว่างเสียที กรหรือกรวิทย์ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ชื่อเสียงของเขากลายเป็นเรื่องอื้อฉาวในสังคม ส่วนอลิสา เธอกลับมาเป็นคุณหญิงอลิสา คนเดิมที่เฉียบขาดและมั่นใจ แต่ลึกลงไปในแววตาของเธอ มีความเข้าใจโลกและเข้าใจชีวิตมากขึ้น1 ปีผ่านไป อลิสาไม่ได้ออกงานสังคมบ่อยเท่าเมื่อก่อน เธอหันมาให้ความสำคัญกับการทำงานในเชิงลึกมากขึ้น และเริ่มก่อตั้งมูลนิธิเฮมราชปันสุข เพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในสังคมอย่างจริงจัง รอยยิ้มของเธอดูอบอุ่นและจริงใจกว่าเดิม กำแพงที่เคยสูงตระหง่านรอบตัวเธอค่อยทลายลง บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่อลิซากำลังดูความเรียบร้อยของโครงการสร้างห้องสมุดให้เด็กๆในชุมชนแออัดแห่งหนึ่งในย่านคลองเตย ชายหนุ่มคนหนึ่งในชุดเสื้อยืดธรรมดาเดินเข้ามาทักทายเธอ เขาคือนนท์สถาปนิกอาสาที่ออกแบบห้องสมุดแห่งนี้โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ห้องสมุดสวยมากเลยค่ะ คุณนนท์เด็กจริงคงจะดีใจมาก อลิซายิ้มให้เขา นนท์ยิ้มตอบ ผมก็แค่ทำในสิ่งที่ผมรักนะครับ คุณหญิง ความสุขของเด็กเก่งก็คือความสุขของผม บทสนทนาของพวกเขาราบรื่นและเป็นธรรมชาติ ไม่มีเรื่องผลประโยชน์ ไม่มีหน้ากาก ไม่มีความคาดหวัง อลิซามองดวงตาที่ใสซื่อและเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นของนนท์แล้วรู้สึก อลิซาไม่ได้ออกงานสังคมบ่อยเท่าเมื่อก่อน เธอหันมาให้ความสำคัญกับการทำงานในเชิงลึกมากขึ้น และเริ่มก่อตั้งมูลนิธิเฮมราชปันสุข เพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในสังคมอย่างจริงจัง รอยยิ้มของเธอดูอบอุ่นและจริงใจกว่าเดิม กำแพงที่เคยสูงตระหง่านรอบตัวเธอค่อยทลายลงบ่ายวันหนึ่งสบายใจ บางที ความว่างเปล่าที่เธอเคยตั้งคำถาม มันอาจจะมีราคาที่ต้องจ่ายด้วยความเจ็บปวดและการเรียนรู้ แต่เมื่อผ่านพ้นมันมาได้ สิ่งที่รออยู่ข้างหน้าอาจจะเป็นความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ไม่ต้องใช้เงินซื้อแต่ใช้หัวใจสัมผัส เรื่องราวของคุณหญิงอลิซาวกลายเป็นเครื่องเตือนใจให้กับใครหลายคน ในแวดวงสังคมชั้นสูงว่า ท่ามกลางแสงสีและความหรูหราที่ฉาบฉวยนั้น คุณค่าที่แท้จริงของมนุษย์ไม่ได้วัดกันที่ทรัพย์สินเงินทองหรือหน้าตาทางสังคม หากแต่เป็นความจริงใจ และจิตใจที่ดีงาม ที่ซ่อนอยู่ภายในต่างหาก เปลือกนอกที่สวยงามอาจดึงดูดสายตาได้ในตอนแรก แต่แก่นแท้ของจิตใจคือสิ่งที่ผูกมัดความสัมพันธ์ให้อยู่ยั่งยืนอลิสาว เรียนรู้ที่จะมองคนให้ลึกกว่าสิ่งที่ตาเห็น เธอให้โอกาสผู้คนจากหลากหลายพื้นภาคขึ้น ไม่ตัดสินใครจากความมั่งคั่งหรือความยากจนอีกต่อไป โครงการต่างๆของมูลนิธิมราชปันสุขขยายวงกว้าง สร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับสังคมอย่างต่อเนื่อง เธอไม่ได้เป็นเพียง คุณหญิงอลิซาผู้บริหารอาณาจักรธุรกิจหมื่นล้านอีกต่อไป แต่ยังเป็นคุณอลิสที่ผู้คนในชุมชนต่างๆ รู้จักและรักใคร่ในฐานะผู้ให้และผู้สร้างแรงบันดาลใจ ความสัมพันธ์ของเธอกับนนท์ค่อยๆพัฒนาไปอย่างช้าและมั่นคง นนท์ไม่ได้ร่ำรวย ไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดัง แต่เขามีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ มีความฝันที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีให้กับโลกใบนี้ และที่สำคัญที่สุดคือเขามองเห็นอลิซา ตัวตนที่แท้จริงของเธอ ไม่ใช่ภาพลักษณ์ที่คุณสังคมสร้างขึ้น วันหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองกำลังนั่งดูดาวอยู่ริมระเบียงบ้านพักตากอากาศที่หัวหิน ซึ่งเป็นบ้านที่คุณตาเดชยกให้เป็นของขวัญวันเกิดเมื่อหลายปีก่อน นนท์ก็เอ่ยขึ้นเบา ผมไม่เคยคิดเลยนะครับ ว่าวันหนึ่งจะได้มานั่งดูดาวกับคุณหญิงอลิสาแบบนี้ อลิสาหัวเราะเบาๆ เรียกฉันว่าอลิสเถอะค่ะคุณนนท์แล้วก็ฉันก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าความสุขที่แท้จริงมันจะเรียบง่ายขนาดนี้ นนท์หันมามองเธอ ดวงตาของเขาสะท้อนแสงดาวระยิบระยับ สำหรับผม ความสุขคือการได้เห็นคนที่เรารักมีความสุขครับ อลิส และผมก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้เห็นรอยยิ้มของคุณ อลิซารู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านเข้ามาในหัวใจ นี่คือความรู้สึกที่เธอโหยหามาตลอดชีวิต ความรู้สึกที่ไม่ได้เกิดจากความมั่งคั่งหรือชื่อเสียง แต่เกิดจากความผูกพันและความเข้าใจที่แท้จริง บางทีบทเรียนราคาแพงจากก่อนอาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อให้เธอได้พบกับนนท์เพื่อให้เธอได้เรียนรู้ว่าทองแท้ไม่กลัวไฟ ความจริงใจไม่กลัวการพิสูจน์ และในท้ายที่สุด ความมั่งคั่งที่แท้จริง อาจไม่ใช่จำนวนเงินในบัญชี แต่เป็นความสุขที่ได้รักและได้รับความรักอย่างบริสุทธิ์ใจ คุณตาเดชมองดูหลานสาวที่กำลังมีความสุขกับชีวิตใหม่ ด้วยรอยยิ้ม ท่านรู้ดีว่าอลิสาผ่านพ้นบททดสอบที่สำคัญที่สุดในชีวิตมาแล้ว บททดสอบที่ไม่ได้วัดกันด้วยความสามารถทางธุรกิจ แต่ด้วยความเข้มแข็งของจิตใจและความสามารถในการเรียนรู้จากความผิดพลาด และตอนนี้ฉันก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าความสุขที่แท้จริงมันจะเรียบง่ายขนาดนี้ นนท์หันมามองเธอ ดวงตาของเขาสะท้อนแสงดาวระยิบระยับ สำหรับผม ความสุขคือการได้เห็นคนที่เรารักมีความสุขครับอลิส และผมก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้เห็นรอยยิ้มของคุณ อลิสารู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านเข้ามาในหัวใจ นี่คือความรู้สึกที่เธอโหยหามาตลอดชีวิต ความรู้สึกที่ไม่ได้เกิดจากความมั่งคั่งหรือชื่อเสียง แต่เกิดจากความผูกพันและความเข้าใจที่แท้จริง บางทีบทเรียนราคาแพงจากคนอาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อให้เธอได้พบกับนนท์ เพื่อให้เธอได้เรียนรู้ว่า ทองแท้ไม่กลัวไฟ ความจริงใจไม่กลัวการพิสูจน์ และในท้ายที่สุด เธอก็พร้อมแล้วที่จะก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางชีวิตด้วยหัวใจที่แข็งแกร่ง และเปี่ยมไปด้วยความหวัง เรื่องราวของอลิซาจบด้วยความเข้าใจที่ว่า ความมั่งคั่งอาจซื้อความสะดวกสบายได้มากมาย แต่ไม่สามารถซื้อความสุขที่ยั่งยืนหรือความรักที่แท้จริงได้ สิ่งเหล่านั้นล้วนต้องใช้หัวใจ ในการแลกมา และเมื่อใดก็ตามที่เราเรียนรู้ที่จะมองข้ามเปลือกนอก และให้คุณค่ากับแก่นแท้ เมื่อนั้นเราก็จะค้นพบความหมายที่แท้จริงของชีวิต เช็คเจียวกับคุณหญิงอลิสา ผู้ค้นพบว่าความสุขที่แท้จริงนั้น